ตะลึงทั้งแค่ห้องแต่งตัวนะคะ แล้วว้าวๆห้องแต่งตัวที่เรือนหอและคิมเบอร์ลี่หมากนั้นก็ยังไม่เสร็จ แต่ก็สวยปังเวอร์เลยทีเดียวล่ะค่ะ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วสำหรับนางเอกสาวชื่อดังอย่างคิมเบอร์ลี่แอนสเนตนั่นเองกับพระเอกหนุ่มหมากปริญที่แม้ตอนนี้ก็นับถอยหลังเข้าสู่วิวาห์นอกจากจะทั้งคู่นั้นก็ได้สร้างเรือนหอสุดอลังการแล้ว แต่ก็ไปได้อัปเดตเรื่องเรือนหออยู่เรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยล่าสุดสาวคิมนั้นก็ได้เผยถึงห้องแต่งตัวได้ทำเอาอลังการผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมของเธอบอกเลยว่าสวยระดับพรีเมียมหรูแพงเวอร์มากๆเลยค่ะ รอเลยนะคะว่านับวันจะเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่จะรุ้นทั้งคู่จะพากันเข้าเรือนหอ แต่ตอนนี้ก็ไปชมก็ไปชมภาพของห้องแต่งตัวกำลังจะเสร็จก่อนหน้านี้จ้า